สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียร งวดวันที่ 1 สิงหาคม 10 เลขขายดีงวดวันที่ 1 สิงหาคม 87 28 88 89 81 23 12 42 25 79 เลขมงคลรัชกาลที่ 10 28 68 10 728 768 495 904 เลขมงคลพระพันปี 12 สิงหาคม 2475 87 88 902 เลขหลวงปู่เดือนชัย 642 264 342 เลขแม่น้ำหนึ่ง 781 8118 เลขแม่ตะเคียน 779 คลอดลูกบนรถ 1630 789 3381 เลขดังจอมปลวก 687 987 487 วันเผาซีอุย 23 กรกฎาคม ทะเบียนรถย้ายศพ 7676 เพชรก้า 2439 ทะเบียนรถนายก 8 กส 5676 บ้านไผ่เมืองพล 2021 2425 3031 3435 คำชะโนด 897 83 แม่นมากขั้นเทพให้เด่น 1 ชุด 2 ตัว 10 11 12 17 19 ตังกวยบนให้เด่น 9 ชุด 2 ตัวบน 92 09 39 ล่างให้เด่น 3 ชุด 2 ตัว 37 43 63 เลขตาม 11 13 28 59 89 เขาบอกว่าบนเด่น4กับ7ล่างเด่น2กับ4อาจารย์กอให้ชุด3ตัว8 5 7 1 4 2 4 6 3ชุด2ตัว1 2 1 4 3 4 4 2 4 6 5 7 6 3 7 8 8 5 8 7ระวังเบิ้ล4 4 5 5 6 6ลาบลอยให้ชุด2ตัวบน5 8 7 8 5 2 5 7 5 4 7 4 7 7 7 2ชุด3ตัว4 5 2 4 7 2เลขชุด2ตัวล่าง4 1 9 1 4 6 4 5 4 2 9 2 9 5 9 6ม้าสีหมอกให้เด่นบน4กับ8ชุด2ตัวบน4 3 4 6 8 3 8 6ล่างให้เด่น4กับ5ชุด2ตัว03 08 73 78ในงวดวันที่16กรกฎาคมเลขชุด2ตัวของแม่จำเนียร68เข้าเป็นตัวกลับของ2ตัวบน86นำแม่จำเนียรมาเทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้า5ชุด8 7 2 8 8 8 8 9 1 2ชนกัน2เจ้า8179แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่25แม่จำเนียรชนกับแม่ทำเนียรและชุดที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลยก็คือ2342ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ